สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรานำท่านมาสู่ที่ดินทำเลดีทำเลทองของเรานะคะ ตรงนี้อยู่ติดถนนโยธาธิการ อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ มีที่ดินแปลงเล็ก1ไร่ พร้อมสาธารณูปโภคหน้าที่เลย เป็นพื้นที่สีเขียวในจังหวัดนครนายกค่ะ แปลงสุดท้ายแล้วค่ะ แปลงสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงเล็ก 400 ตารางวา 1 ไร่ ปลูกบ้านทำสวนยามเกษียณ เรามอบให้นะคะ อากาศดีและบริสุทธิ์ ในท้องที่นี้นะคะ มีบ้านเรือนตลอดเส้นทางเลยติดกับถนนโยธาธิการ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวปรับปรุงภูมิทัศน์มากมาย วันนี้สนใจนะคะ เอาไปเลยค่ะ ราคาตารางวาละ 6,500 เท่านั้น ใครมาก่อนได้ก่อนลดให้อีก 100,000 พร้อมโอน ติดต่อสอบถามขอรายละเอียดได้ที่อาจารย์นุค่ะ 0819193952 ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ